รีวิวน้ำหอมอาหรับทั้งหมด สี่ กลิ่นด้วยกันนะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ในคอลเลกชันของผมเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับกึ่งกึ่ง first impression นะครับ น้ำหอมอาหรับทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันเลยนะครับ พูดถึงกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าทั้ง สี่ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็จากคลิป yearly rotation ที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้พูดเกริ่นไปแล้วนะว่ามันมีน้ำหอมแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ในวันนี้ผมมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ ที่ผมไม่เคยพูดถึงในช่องมาก่อนเลยนะครับ ก็จะพูดถึงบ้านบ้านนี้ก่อนละกันครับ มีทั้งหมด สอง กลิ่นด้วยกันครับ จากบ้านของ Ard Al Zaafaran นะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Oud twenty-four Hours นะครับ ในเรื่องของตัวกลิ่นนะครับ เขา inspire มาจากบ้านของ Tom Ford นะครับ Black Orchid นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าดูจากตัวขวดนะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามันมีความเล่นสีนะครับ คล้ายกับตัว Tom Ford Black Orchid อยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่ารูปทรงขวดของเขานะครับ ก็จะมีความเป็นมุมเป็นอะไรพวกนี้ครับ จะไม่ได้มีความเป็นเรียบอย่างนี้นะแต่ว่ามันจะมีความเป็นมุมเล่นมุมเล่นฉากอะไรตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าของเขาก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อบอกอยู่นะครับ บอกขนาดบอกไซส์นะครับ บอก concentration อยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับ ฝาของเขาก็เป็นฝาที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรครับ เป็นพลาสติกนี่แหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นหนังเทียมนะครับ แต่ว่าฝาของเขาเนี่ยปิดแน่นได้ดีมากๆครับ หยิบจากฝาได้เลยนะครับ ขวดผมรู้สึกว่าดูสวยดูหรูหราตามสไตล์ของอาหรับมากๆนะครับ แล้วก็คุณภาพขวดของเขาเนี่ยผมว่าดีกว่า Paris Corner ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ดีกว่า Lattafa บางตัวด้วยซ้ำนะครับ สเปรย์ตัวนี้ก็ดีมากๆนะครับ ผมคุ้นๆนะครับว่าผมเคยน่าจะเคยได้ลองตัว Inspire จากบ้านของ Tom Ford Black Orchid มาก่อนแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ รู้สึกว่ามันเป็น floral note ที่ชัดมากๆนะครับในช่วงต้นนะครับ จากตัวยีแรงยีแรงนะครับ จากตัว Jasmine จากตัว Gardenia อะไรพวกนี้นะครับ ค่อนข้างจะชัดนะครับ ค่อนข้างจะเด่นมากๆเลยครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ ในน้ำหอมกลิ่นนี้ช่วงต้นนะครับ ความสดชื่นนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ กลิ่น dark chocolate ในช่วงต้นนะครับ ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับมันจะเป็น dark chocolate ที่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีแบบบางๆ บางมากๆนะครับ มันออกไปทาง feminine มากกว่านะครับ ผมให้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยในความคิดของผมนะครับ แล้วก็ masculine ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กลิ่นอูดตัวนี้ถือว่าไม่หนักเลยนะครับ เป็นอูดที่เบาบาง เป็นอูดที่ใช้งานง่ายมากๆครับ แต่ว่ามีพอๆกับโน้ต dark chocolate ให้เราพอจับได้บ้าง ให้เราได้กลิ่นบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่น floral ที่ค่อนข้างจะชัดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Tom Ford Black Orchid อย่างเงี้ย floral note ของเขาเนี่ยมันจะชัดขนาดนี้ไหมนะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ กลิ่นนี้หรือว่า Tom Ford Black Orchid ก็ตามนะครับ เป็นกลิ่นที่ผมยังไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะต้องให้เวลามันเติบโตไปกับผมนิดนึงนะ เพราะว่า floral ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะครับ และมันเป็น floral ที่ชัดมากๆในช่วงต้นอ่ะ ผมดมแล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีความเลี่ยนหรืออาจจะมีความเวียนหัวนิดนึงนะครับในช่วงต้นนะ ถ้ายิ่งฉีดในอากาศหน้าร้อนอย่างเงี้ยมันน่าจะทำให้ผมเนี่ยเวียนหัวมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าในอากาศหน้าหนาวเงี้ยผมรู้สึกว่าไอความ floral note ของเขาไอความ warm spicy ไอความ gourmand เล็กๆ จากตัว dark chocolate เนี่ยแล้วก็มีตัวอูดเข้ามาอีกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้มีความอบอุ่น น่าจะน่าเข้าหา น่าจะมีความเซ็กซี่น่าอยู่ใกล้ๆมากขึ้นในช่วงหน้าหนาวนะครับ คุณยิ่งฉีดหน้าหนาวเนี่ยผมว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะมากๆนะครับ กลิ่นต่อมานะครับ กลิ่นนี้ก็เป็น Flanker นะครับ ต่อยอดมาจาก twenty-four hours นะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Oud twenty-four Hours นะครับ Majestic Gold นะครับ กลิ่นนี้นะครับ ตอนแรกที่ผมดูจากโน้ตของ Fragrantica นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีความไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่กับโน้ตในเว็บของ Fragrantica นะครับ ซึ่งตัวขวดของเขานะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันเลยครับ มีเหลี่ยมมีมุมคล้ายกับตัว Oud twenty-four Hours เลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นชื่อน้ำหอมนะครับ บอก concentration นะครับ บอกขนาดอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวฝาก็อาจจะไม่ได้แน่นสู้ตัว Oud twenty-four Hours ไม่ได้นะครับ แต่ก็ปิดได้ดีนะครับ สามารถหยิบจากฝาขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ มีความคล้ายคลึงกันนะ เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นสีจากสีดำทอง อันนี้เปลี่ยนเป็นสีทองที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ ผมรู้สึกว่าขวดเขาดูหรูหรามากๆนะ ส่วนตัวขวดนะผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ ด้วยความที่สีของเขานะมันดูโดดเด่นแล้วก็มันดูหรูหรามากๆนะครับ สเปรย์ตัวนี้ก็ดีมากๆอีกเช่นกันนะครับ กลิ่นตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ผมไม่ค่อยเชื่อโน้ตใน Fragrantica สักเท่าไหร่นะครับ มีกลิ่นอย่าง leather นะครับ มีกลิ่นอย่างความเป็น warm and spicy มีกลิ่นอย่าง woody นะครับ แล้วก็มีความหวานที่ blend ออกมาได้ดีมากๆครับ มีความหวานไม่ได้เยอะนะ มีความหวานแบบผมรู้สึกว่ามีความหวานแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ใน Fragrantica นะครับเขาบอกว่าเหมือนกับ Emporio Armani ครับ Stronger with You Leather ซึ่งผมยังไม่เคยลองกลิ่นนั้นนะ แต่ผมเคยลองตัว Original นะครับ Stronger with You นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับกันกับ Stronger with You อยู่นะ แต่ว่าความหวานของ Stronger with You ค่อนข้างจะมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้ tone down ลงมานะครับ ความหวานไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ และผมก็จับได้ถึงความคล้ายคลึงของ Armani Code นะครับ ทั้งตัว Absolu นะครับ ทั้งตัว Profumo นะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันเอียงไปทาง Absolu มากกว่านะครับ ด้วยความที่ความหวานของเขาเนี่ยมันมีความหวานไปทาง Absolu มากกว่า แล้วก็โน้ตหนังของเขาเนี่ยมีความไปทางแบบพวก Absolu มากกว่านะครับ Profumo เงี้ยมันจะมีความหวานที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เข้มข้นใช่ไหมแต่ว่าตัว Absolu เงี้ยครับมันเพิ่มกลิ่นหนังที่ชัดเจนมากขึ้นเข้ามา แล้วก็เขาลดความหวานลงมาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงกับพวก Emporio Armani Stronger with You กับ Armani Code Absolu ทำนองนั้นมากกว่านะครับถ้าใครที่ชอบ Armani Stronger with You หรือว่า Armani Code Absolu อะไรเงี้ยคุณน่าจะชอบกลิ่นนี้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มีความใช้งานง่ายกว่า สอง กลิ่นนั้นอีกนะครับมาต่อกันที่ สอง กลิ่นนะครับจากบ้านของ Paris Corner กันบ้างนะครับซึ่งในลายนี้นะครับผมเคยมีน้ำหอมของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ สอง ที่ผมมีนะครับในลายนี้นะครับเขามีทั้งหมด สาม กลิ่นด้วยกันนะครับแต่ว่าตัวที่สามเนี่ยตัวที่ผมยังไม่มีอ่ะผมคิดว่าอาจจะยังไม่ตามหาเร็วๆนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นอูดเป็นกลิ่น saffron ซึ่ง ไม่ค่อยใช่ทางผมสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับแต่ว่ากลิ่นนี้ผมดูจากโน้ตดูจากตัวขวดของเขาแล้วมันค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะตรงปกอย่างที่ผมคิดไว้ไหมนะครับช่วงแรกที่ผมคิดไว้กับน้ำหอมกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นที่มีความใช้งานง่ายนะครับเป็นกลิ่นแนว woody ที่น่าจะใช้งานง่ายเป็นกลิ่น woody ที่น่าจะเข้าถึงง่ายดูไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากขนาดนั้นนะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Paris Corner นะครับในลายของ Magic Oud นะครับ Sandalwood นั่นเองนะครับตัวขวดของเขาครับฝาค่อนข้างจะหลวมนะข้างหน้าน้ำหอมนะครับก็จะบอกตัวโลโก้น้ำหอมกลิ่นนี้แล้วก็จะบอกชื่อน้ำหอมอยู่นะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ควรหยิบจากฝานะเพราะว่ามันจะหลุดง่ายมากๆแบบนี้นะครับไม่ควรหยิบจากฝาเลยนะครับตัวขวดผมรู้สึกว่ามีความหรูหราดูมีความเป็นอาราเบียนมากๆนะครับ สเปรย์ตัวนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับตัวกลิ่นนะครับช่วงเปิดเนี่ยผมจับได้ถึงความสังเคราะห์เล็กๆนะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็จะมีความเป็นเหมือนแบบสังเคราะห์แบบออก woody อ่ะออกแบบขมๆออกแบบไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะครับในช่วงต้นในโน้ตของเขานะครับอ้างอิงจากเว็บของ Paris Corner นะครับเขาก็จะบอกว่าจะมีโน้ตพวก floral note ครับแต่ว่าผมจับได้น้อยมากๆนะครับในตัวของ floral note นะแล้วก็ช่วง middle note อย่างเงี้ยเขาก็จะมี floral note เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ middle note เนี่ยเขาจะมีอีกโน้ตหนึ่งที่ add เข้ามาก็คือโน้ตของ cinnamon นะครับหรือว่าโน้ตของอบเชยนะครับซึ่งผมจับถึงความเป็นโน้ตอบเชยได้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับและช่วง base note นะครับก็จะมีพวก sandalwood เนาะแล้วก็จะมี leather amber oud musk อะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมจับได้ถึงความเป็น sandalwood นะครับซึ่ง sandalwood อย่างเงี้ยมีมาตั้งแต่ช่วงต้นแล้วครับแล้วก็อย่าง leather note อย่างเงี้ยที่มันจะออกความแบบขมๆออกติดขมๆออกติดแบบอะไรพวกนั้นนะก็คิดว่าน่าจะมาจากพวกโน้ตของ leather นะครับเป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีความสดชื่นนะครับถ้าคุณคาดหวังว่ากลิ่นนี้จะมีความสดชื่นเป็น woody ที่มีความ creamy มีความใช้งานง่ายๆตัวนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะกลิ่นนะมันจะมีความเข้มนะครับมันจะมีความไม่เชิง dark นะแต่ว่าด้วยโน้ตของเขาอะด้วยองค์ประกอบโน้ตของเขานะมันจะมีพวกโน้ตที่มีความ warm and spicy นะครับมันจะมีพวก woody มันจะมีพวกของ leather นะครับพวกกลิ่นหนัง amber oud musk อะไรพวกนี้ซึ่งมัน blend รวมกันแล้วมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะซับซ้อนค่อนข้างจะมีมิติพอสมควรนะครับแล้วก็กลิ่นไม่ค่อยเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้เป็นกลิ่นที่สดชื่นแต่อย่างใดเลยนะครับแล้วก็โน้ต floral ของเขานะครับไม่ได้เด่นนะครับแต่ถ้าใครที่ชอบน้ำหอมสาย woody note และมีโน้ตของ leather มีโน้ตของ oud อะไรเงี้ยคุณน่าจะชอบกลิ่นนี้ได้นะครับแล้วก็สรุปเลยว่ากลิ่นนี้ไม่ตรงปกกับที่ผมคิดไว้นะครับเพราะว่าช่วงต้นผมคิดว่ามันเป็นน้ำหอมสดชื่นใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่สดชื่นอย่างที่ผมคิดเลยนะครับมาต่อที่ตัวสุดท้ายนะครับจากบ้านของ Paris Corner นะครับกลิ่นนี้ผมตามหามาเพราะว่าชื่อของเขาเลยนะครับ Paris Corner นะครับในลายของ Ministry of Oud นะครับ Thailand Oud in Cairo นั่นเองนะครับเดาไม่ยากนะครับว่าทำไมผมถึงตามหาตัวนี้นะเพราะว่ามีคำว่า Thailand นั่นเองนะครับตัวขวดของเขานะครับก็จะมีความคล้ายกับตัว Oud Satin พอสมควรนะครับแต่ว่าข้างหน้าก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ชื่อก็จะไม่เหมือนกันเนาะส่วนตัวฝานะครับก็มีความใกล้เคียงกันนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าฝาตัวเนี้ยจะมีความแน่นกว่าตัว Oud Satin นะครับตัวขวดมีความหรูหรามากๆนะครับจากตัวแก้วของเขาก็ดูมีความหนาดูมีความทึบมีความแน่นน้ำหนักดีพอสมควรเลยนะครับ อืมสเปรย์ดีอีกแล้วนะครับดีมากๆนะครับกลิ่นนี้นะครับผมจับได้ถึงความคล้ายคลึงกับน้ำหอมตัวดังตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นน้ำหอมกลิ่นหนังมีความเป็นผ้าพันแผลครับหรือว่ามีความเป็นเบตาดีนอะไรพวกนั้นอยู่นะครับก็คือ Gucci Guilty Absolute นั่นเองนะครับซึ่งตัวขวดของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าสวยมากๆนะแล้วก็ผมมีโหลดแบ่งของเขาอยู่นะครับซึ่งผมจำความได้เลยนะครับว่าน้ำหอมกลิ่นนั้นมันเป็นยังไงนะครับไม่ต้องดมซ้ำด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ากลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาลดความเป็นเบตาดีนเขาลดความเป็นผ้าพันแผลลงมานะครับแล้วก็เพิ่มความเป็น leather นะครับเพิ่มความชัดเจนของตัวอูดเข้ามามากขึ้นนะครับถามว่าใช้งานง่ายกว่าไหมผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยใช้งานง่ายกว่า Gucci Guilty Absolute นะครับยิ่งถ้าคุณชอบน้ำหอมแบบ Gucci Guilty Absolute อย่างเงี้ยผมมองว่ากลิ่นเนี้ยเป็นตัวแทนที่ดีแล้วก็ดูชื่อของเขานะครับ Thailand Oud in Cairo อย่างเงี้ยถ้าใครต้องการสะสมน้ำหอมแล้วโดยที่แบบว่าไม่ได้คิดมากเรื่องกลิ่นอะไรเงี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่น่าเก็บมากๆนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมนะครับสี่กลิ่นด้วยกันเลยนะครับซึ่งเป็นน้ำหอมอาหรับที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยด้านล่างได้เลยนะครับทั้งสี่กลิ่นนี้นะครับผมก็ได้เปิดแบ่งไว้ใน Shopee ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะปักร้านของผมนะครับไว้ตรง top comment ด้านล่างนะครับเข้าไปดูเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ